สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำโรตีกรอบ แป้งสูตรนี้ทอดออกมาแล้วมีความกรอบหอมมัน น้ำเชื่อมเคลือบก็มีรสชาติหวานเค็มเล็กน้อย แต่หอมเนยสุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
เดี๋ยวขั้นตอนแรกเรามาลงมือทำแป้งโรตีกันก่อนนะคะ ส่วนผสมก็จะมีไข่ไก่เบอร์ 2 1 ฟอง น้ำเปล่า น้ำตาลทรายขาว น้ำมันพืช แม่ซีใช้เป็นน้ำมันรำข้าว ใครจะใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้นะคะ น้ำปูนใสเพิ่มความกรอบให้กับขนม เกลือป่น แล้วก็สุดท้ายคือแป้งค่ะ
วันนี้แม่ซีใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ UFM ตราว่าว
แป้งตัวนี้สามารถทำได้ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมหรืออาหาร เช่น คุกกี้ แพนเค้ก ปาท่องโก๋ หรือจะชุบทอดอาหารต่างๆ รวมถึงโรตีกรอบในวันนี้ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแป้งอเนกประสงค์จริงๆนะคะ
นอกจากทาง UFM จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ UFM ตราว่าวแล้ว ก็ยังมีแป้งสาลีตราบัวแดง พัดโบก หงขาว เป็นแบรนด์แป้งข้าวสาลีแบรนด์แรกในประเทศไทย ที่ผู้บริโภคไว้วางใจมายาวนานกว่า 60 ปี แป้ง UFM คุณภาพทุกถุงวางใจได้ เรามาเริ่มทำโดยการชั่งแป้งสาลีอเนกประสงค์ UFM ตราว่าวให้ได้ 400 กรัมค่ะ
จากนั้นก็ทำหลุมตรงกลาง แล้วก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปค่ะ น้ำตาลทราย เกลือป่น น้ำปูนใส น้ำเปล่า ไข่ไก่ และน้ำมันรำข้าวค่ะ นวดผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ ใครไม่ถนัดก็สามารถมานวดบนแผ่นรองนวดแบบนี้ได้นะคะ นวดจนกระทั่งแป้งเนียนนุ่ม ประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดนวดแล้วแป้งรู้สึกว่าแห้งเกินไปเนี่ย สามารถเติมน้ำได้ทีละนิด จนกว่าจะได้แป้งแบบนี้ ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าแป้งแฉะจนเกินไป สามารถเติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ตราว่าวลงไปทีละนิดได้เช่นกันค่ะ พอได้แป้งแบบนี้แล้ว แม่ซีจะคลุมด้วยผ้าขาวบางชุบน้ำบิดหมาดๆ แล้วก็พักแป้งไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ ระหว่างที่รอเราก็จะมาทำแป้งเปียกรอไว้ค่ะ ชั่งแป้งสาลีอเนกประสงค์ตราว่าวให้ได้ 70 กรัมนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันรำข้าว สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะคะ สามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ พิเศษสุดๆ ตอนนี้ทาง UFM เขามีแคมเปญ UFM ครบรอบ 60 ปี ทั้งลุ้นทั้งแลก ซื้อแป้งแล้วอย่าลืมสแกน QR Code ด้านในถุงเพื่อสะสมแต้มกันนะคะ แคมเปญเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนจนถึง 31 ธันวาคม 2568 ค่ะ อย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆนะคะ
ตอนนี้เราก็พักแป้งครบเวลาแล้วค่ะ แป้งก็จะมีความยืดหยุ่นดีขึ้นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะนำมานวดกัน โรยแป้งนวลไปก่อนก็คือใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ตราว่าวนี่แหละค่ะ โรยลงไปนะคะ
จากนั้นก็ทำการรีดแป้งค่ะ ใช้ไม้นวดแบบนี้นะ ทาด้วยแป้งนวลเหมือนเดิม แล้วก็คลึงให้บางค่ะ โอเคค่ะ แม่ซีรีส์ให้มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะทาด้วยแป้งเปียกที่ทำไว้ ลักษณะของแป้งเปียกที่ได้เนี่ยจะต้องมีลักษณะเหมือนนมข้นหวานแบบนี้นะคะ ถึงจะโอเค ถ้าของใครรู้สึกว่าแห้งไปเนี่ยสามารถเติมน้ำมันได้นะ แล้วก็ ทาลงไปนะคะ เดี๋ยวจะเกลี่ยให้ทั่วค่ะ ตัวแป้งเปียกเนี่ยจะช่วยทำให้แป้งโรตีกรอบที่ทำออกมามีลักษณะเป็นชั้นนะคะ ใช้พายยางแบบนี้เกลี่ยให้ทั่วค่ะ เมื่อทาแป้งเปียกทั่วแบบนี้แล้วก็จัดการม้วนค่ะ ค่อยๆม้วนไปทีละนิดนะคะ ใจเย็นๆ ค่อยๆม้วนไปเรื่อยๆนะคะ ม้วนเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เดี๋ยวแม่ซีจะหั่นครึ่งก่อน โรยแป้งนวลอีกทีนะคะ เพื่อป้องกันแป้งติดค่ะ แล้วก็ตัดได้เลย ทำทีละครึ่งนะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆได้เลย กะความกว้างสักประมาณ1นิ้วครึ่งค่ะ เวลารีดออกมาจะได้สวยๆนะคะ ประมาณนี้ หน้าตาที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ พักไว้ก่อนค่ะ หั่นให้หมดเลยนะคะ จากนั้นก็ทำการรีดให้เป็นแผ่นๆค่ะ กดลงไปก่อนนะคะ แล้วก็รีดให้บางได้เลย เท่านี้เองค่ะ เสร็จแล้ว เรียงใส่ถาดรอไว้ก่อนนะคะ มาดูกันอีกชิ้นค่ะ กดลงไปนิดนึง แล้วก็รีดให้บาง ยิ่งบางเวลาทอดออกมาแป้งจะยิ่งกรอบนะ รีดแป้งเสร็จแล้วก็เตรียมมาทอดกันเลยค่ะ แม่ซีตั้งกระทะน้ำมันเตรียมรอไว้แล้วนะคะ ใช้น้ำมันปาล์มสำหรับทอดเยอะพอสมควร แล้วก็เปิดแก๊สใช้ไฟกลาง วอร์มน้ำมันให้ร้อน น้ำมันเนี่ยต้องร้อนได้ที่ก่อนที่จะนำแป้งลงไป แป้งจะได้ฟูกรอบไม่ด้านนะคะ แต่ก็ห้ามให้น้ำมันร้อนจัดจนเกินไป ไม่งั้นแป้งมันจะไหม้ก่อนค่ะ วิธีการเช็คน้ำมันก็ง่ายๆ ใช้ตะเกียบไม้จุ่มลงไปค่ะ ถ้าเกิดมีฟองฟูขึ้นมาแบบนี้เลยเนี่ย แสดงว่าน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะคะ นำแป้งที่รีดไว้ลงทอดได้เลย ใครยังไม่ชำนาญนะคะ ทอดทีละชิ้นก่อนก็ได้ เดี๋ยวแม่ซีจะทอดให้ดูทีละชิ้นก็ได้ค่ะ เห็นไหม น้ำมันต้องฟูขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ซูมให้ดูชัดๆค่ะ เห็นไหม แป้งจะฟูขึ้นมาเลย แล้วก็มีลักษณะเป็นชั้นๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดให้กรอบเหลืองทีละด้านเลยค่ะ ใช้ไฟกลางหรือไฟกลางค่อนอ่อนนะ ลองดูอีกด้านหนึ่ง โอเค สีแบบนี้กำลังดีเลยค่ะ ทอดอีกด้านหนึ่งให้เหลืองประมาณนี้เหมือนกันนะ ได้ที่แล้วค่ะ น้ำมันเริ่มนิ่งแล้วด้วย นี่เห็นไหมคะ สีประมาณนี้ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันได้เลย ลงชิ้นต่อไปได้เลย แม่ซีว่าใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะ กำลังดีค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำเชื่อมเคลือบกันนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทรายขาว น้ำเปล่า เนยเค็ม หรือใครจะใช้เป็นเนยจืดก็ได้นะคะ รสชาติแตกต่างกันไม่มากค่ะ เกลือป่น แล้วก็สุดท้ายต้นหอมซอยค่ะ วิธีการทำเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยน้ำเปล่าแล้วก็เกลือป่นนะคะ จากนั้นก็เคี่ยวให้ทุกอย่างละลายดีส่วนผสมเดือดพล่านค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ เคี่ยวให้ขึ้นฟองหยาบประมาณนี้นะคะ เวลาพักให้เย็นสนิทเนี่ย มันจะข้นขึ้นอีกค่ะ อย่าให้เหนียวเกินไป ไม่งั้นมันจะเคลือบยากนะ จากนั้นก็ใส่เนยสดรสเค็มลงไป คนให้ละลายนะคะ พอเนยละลายดีสุดท้ายที่เราจะใส่ก็คือต้นหอมซอย แม่ซีปิดแก๊สแล้วนะคะ ตอนนี้ คนให้เข้ากัน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยกลงจากเตารอให้อุ่นนิดนึงก็ได้ค่ะ จากนั้นก็นำมาราดบนแป้งโรตีนะคะ อย่ารอให้เย็นค่ะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะข้นแล้วทำให้เคลือบยากนะคะ ตักลงไปแล้วก็ราดแบบนี้เลย บางๆนะคะ เนี่ยแค่นี้เองค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ต้องราดนะ เสร็จไป1ชิ้นค่ะ โรตีกรอบของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครต้องการทำขายนะคะ ก็ผึ่งให้น้ำเชื่อมมันแห้งสนิทสักนิดนึง จากนั้นก็แพ็คใส่ถุงหรือกล่องปิดฝาให้สนิทนะคะ นำไปขายได้เลยค่ะ สูตรหนึ่งแม่ซีสามารถทำได้เต็มถาดแบบนี้เลยนะคะ แต่แม่ซีไม่รอให้แห้งสนิทแล้วนะคะ อยากชิมแล้วค่ะ มาให้ดูความกรอบ กรอบมาก ดูค่ะ ชิมกันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรนี้แม่ซีการันตีนะคะ ตัวแป้งนี่มีความกรอบหอมมันมากๆ น้ำเชื่อมก็หวานๆเค็มๆ แล้วก็ได้กลิ่นต้นหอมซอย ซึ่งอร่อยลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ